ถึงสนุกแล้วออกอาวุธกันเยอะๆครับ
นี่แหละครับออกอาวุธกันแบบนี้ถึงใจพระเดชพระคุณครับท่านผู้ชมครับเดินลุยเข้าหาบวกหมัดสู้แล้วครับ
ไป
เจริญเงินกับชายโทนมามันยกล่องครับวันนี้
ไม่มีโอ้โห
โอ้ ย
ลูกนี้พลิกสวยครับชายโทน
เป็น เป็นแค่ตัวช่วยนะครับเป็นแค่ตัวช่วยไม่มีทรงมวยครับมีแต่หน้าแข้งมีแต่อาวุธอ้าว
อ้า
แต่ว่า
วเอาคืนเอาคืน
ถ้าล้มบ่อยๆนี่แรงมันจะหายไปนะครับล้มบ่อยๆนี่เรี่ยวแรงมันจะหายไปบี้แล้วบี้แล้วบี้แล้วอยู่ไม่อยู่เป็นลมไหมเป็นลมไหมเป็นลมไหม
เอาบีแล้วเอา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  เอา โอ้ยชายโทน ลูกช้าเหลือเกินครับโอ้โห
บี้ไปบี้ไป
เอาเอา โอ้
บี้ไปบี้ไปรอดไม่รอดรอดไม่รอดเด็กดอยใจดีเด็กดอยใจดีแจกเข่าแจกเข่าครับเด็กดอยโดนแข้งอีกเอาแตกหมัด
ย
มาดิมาดิมาดิชายโทนขึ้นไปขึ้น